เฮ้ยมึงสุดยอดว่ะ อังกฤษ U21 แม่งตบสเปนไป 3-1 เลยนะเว้ย ในยูโร U21 อะ
เออ จริง กูดูอยู่ มันสัสสัสๆเข้ารอบรองมาเลยดิ
และที่สำคัญคืออะไรปะฮาร์วีย์ เอลเลียตเด็กหงส์เรานี่แหละ แม่งยิงได้ด้วยเว้ยโคตรเด็ด
ใช่ใช่ลูกสองไง สวยจัด เอลเลียตหลังเกมบอกแบบเหลือเชื่อ พูดไม่ออกอ่ะ อารมณ์คงมาเต็ม
เออดิ คงงงงๆปนดีใจสุด
ชัยชนะนัดนี้ก็ส่งอังกฤษเข้ารอบรองมาเลยไง
ๆ อือฮึ
และที่น่าสนใจนะ เกมนี้เด็กหงส์ลงตัวจริงพร้อมกัน 3 คนเลยเว้ย มีทั้งเอลเลียต จาเรลล์ควอนซาแล้วก็ไทเลอร์มอร์ตัน
โห จัดเต็ม แสดงว่าโค้ชลีคาสลีนี่ไว้ใจเด็กเราจริง
นั่นดี ถือว่าเชื่อมือกันสุดๆ
แต่เปิดเกมมานี่กูใจหายแวบเลยนะ เกือบโดนจุดโทษตั้งแต่ไก่โห่
ใช่ใช่เกือบไปแล้ว ดีนะมี VAR ช่วยไว้ ไม่งั้นนั่นเละเปลี่ยนเลย
เออจริง รอดมาได้นี่คือแบบลงอกไปที แล้วมันส่งผลต่อเกมเยอะปะวะ จังหวะนั้น
ก็เยอะอยู่นะ คือพอไม่เสียประตูเร็ว ทีมก็ตั้งหลักได้ แล้วอย่างจากนั้นแป๊บเดียว อังกฤษก็เริ่มคุมเกมได้ดีขึ้น
แล้วก็ได้ประตูนำจนได้
ใช่ใช่ เจมส์แมคคาที่ยิงลูกแรกเข้าไปก่อน จังหวะประสานงานกันดีเลยนะลูกนั้น
แล้วลูกสองของเอเลียตนี่ก็ตามมาติดๆเลยนี่ แค่ 5 นาทีเองมั้ง
เออ เร็วมาก ลูกนี้คือเห็นชัดเลยว่าเอเลียตสอดขึ้นไปถูกที่ถูกเวลาจริง ๆ แล้วจบโคตรคม
โชว์ฟอร์มเทพเลยดิ
ประมาณนั้นแหละ ตอกย้ำฟอร์มดีในทัวร์นาเมนต์นี้เลย สร้างความมั่นใจให้เจ้าตัวไปอีกเยอะแน่
แต่สเปนนั่นก็ไม่ยอมง่ายๆนะเว้ย ตีไข่แตกได้จากจุดโทษก่อนหมดครึ่งแรกเลย
ๆ ใช่ใช่คาวินเกรายิงเข้าไปเกมเลยกลับมาเปิดอีกครั้ง ครึ่งหลังก็ยังต้องลุ้นกันอยู่
แล้วครึ่งหลังเป็นไงบ้างวะ อังกฤษคุมอยู่ปะ
ก็ถือว่าคุมได้ดีนะ เกมรับค่อนข้างมีวินัยเลยแหละ ไม่ค่อยเปิดช่องให้สเปนได้จบจะๆเท่าไหร่
อืม
จนสุดท้าย เอเลียตแอนเดอร์สันก็มายิงจุดโทษปิดกล่องท้ายเกม ย้ำชัยไป 3-1 สบายใจ
เออ แต่ตอนท้ายเกมแม่งมีเรื่องกันนิดหน่อยไม่ใช่เหรอวะ เห็นมีชุลมุนชุลมุนกัน
อ๋อมีจังหวะกระทบกระทั่งกันนิดหน่อย แต่เอเลียตแกให้สัมภาษณ์หลังเกมนะ บอกว่าเป็นเรื่องของ passion อารมณ์เกมล้วนๆ
แล้วไงต่อ
แกก็พยายามห้ามเพื่อนร่วมทีมนะ บอกว่าใจเย็นๆ เพราะอังกฤษเดิมพันสูงกว่า ไม่อยากให้ใครโดนใบแดงแล้วซวยนัดหน้า
โอ้โห ความคิดดีว่ะ แสดงว่ามีความเป็นผู้นำเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ใช่ดูมีความเข้าใจเกมดี ส่วนลีคาสลีโค้ชนะ แกก็ชมสปิริตลูกทีมที่แบบว่าผ่านความกดดันมาได้
ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ ที่เกือบเสียจุดโทษ
นั่นดิ แต่โค้ชก็ย้ำนะว่านี่มันยังไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย ยังมีเกมรอบรองรออยู่ต้องมองไปข้างหน้า
แม็กอาร์ตี้คนยิงลูกแรก ก็พูดคล้ายๆกันเลยนะ ประมาณว่าดีใจแหละ แต่ตอนนี้ต้องโฟกัสเกมหน้าแล้ว
ใช่ใช่ทุกคนมุ่งมั่นกับรอบรอง แต่ก็มีข่าวไม่ดีนิดหน่อยไง
ข่าวอะไรวะ
ไทเลอร์มอลตันน่ะดิ ดันมาโดนใบเหลืองเพิ่มเกมนี้ เลยติดโทษแบนอดเล่นรอบรองเลย
อ้าวซวยเลยดิ ขาดมอร์ตันไปนี่กลางยั่วปะวะ
ก็คงมีผลบ้างแหละ ต้องรอดูว่าคาสลีย์จะแก้เกมยังไง จะปรับทีมแบบไหนมาแทนในเกมสำคัญกับเนเธอร์แลนด์
อืม น่าคิด
แต่สรุปคืออังกฤษก็เข้ารอบรองได้ตามเป้าหมายแหละ ฟอร์มดีเลย โดยเฉพาะไอ้งูเอเลียตของเรานี่เด่นจัด
เออ แม่งเด่นจริงเกมนี้
ก็น่าคิดต่อแหละว่าฟอร์มดีใน U21 แบบนี้ มันจะเป็นใบเบิกทางให้พวกดาวรุ่งกลุ่มนี้ โดยเฉพาะเด็กหงส์เราเนี่ย ก้าวขึ้นไปมีบทบาทในทีมชุดใหญ่ฤดูกาลหน้าได้มากน้อยแค่ไหน
นั่นดิ น่าตามดูเลยว่ะ
ต้องรอดูต่อไป
เออ แม่งมันจริงว่ะเกมนี้ อังกฤษเข้ารอบไปเจอฮอลแลนด์เลยเว้ย
ใช่ ต้องเดือดแน่ๆ
แล้วพวกมึงคิดไงกับเกมนี้วะ ดูทันกันเปล่าหรือเชียร์ใครอยู่ มาคอมเมนต์คุยกันหน่อยเพื่อนข้างล่างนี้เลย
เออ ใครชอบที่พวกกูเอาข่าวแบบเจาะลึกๆมาเล่าให้ฟัง ก็กดไลค์กดแชร์กันไปเลยนะเพื่อนนะ
ใช่ใช่จะได้มีกำลังใจหาข่าวมาเมาส์กันอีก
และที่สำคัญเลย อย่าลืมกดติดตามช่องหงส์นิวส์ของพวกเราด้วยนะเว้ย จะได้ไม่พลาดข่าวสารทีมเราแบบถึงใจถึงอารมณ์แบบนี้อีก